โอ้โหนี่ทีมงานครับนี่
โอ้กำลังพอดีเลย เดี๋ยวจะไปบอกเมียหน่อย
ยืดอกพกถุงครับ
เอ้ ไม่งามแล้วไป สวัสดีครับตอนนี้ครับอยู่กับคันตะวู EP ที่ 17 ใน EP นี้นะครับก็เป็นกิจกรรมรณรงค์วันเอดส์โลกนะครับวันที่ 1 ธันวาคมของทุกๆปีนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็น ขบวนของนักเรียนนะครับแล้วก็คณะครูร่วมแห่กองยาวครับนำถุงยางอนามัย <laughs> ไปแจกให้กับชุมชนนะครับแล้วก็ รณรงค์การรักร่วมเพศหรือว่าการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะแจกตรงไหนจุดไหนบ้างไปดูกันครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับกิจกรรมรณรงค์วันเอดส์โลกครับพี่
โอ้วันนี้ก็ต้องเป็นวันที่ดี
ดีนะครับ
เพราะว่าเราเตรียม ความปลอดภัยไว้
นี่เป็นการให้ความรู้นะครับนะ
นะครับ ใช่เราจะแจกถุงยางใช่ชุมชนได้การวิธีการป้องกันนะครับเรื่องเอดส์นะ
กับชุมชนด้วย อันนี้นะครับก็จะแจกให้กับชุมชนนะครับป้ายรถเมล์ตามตลาดตามอะไรนะ
ใช่ใช่
แล้วก็สาธิตวิธีการใช้ไหม
<laughs> พี่นัทครับสาธิตหน่อยวิธีการใช้ครับ
พี่นัทสาธิตใช้นะครับ สีฟ้าสีชมพูสีม่วงครับพี่
เนี่ย ขนาด52มิล
อ๋อสีฟ้า52
ครับผม
สีม่วงอ่ะสีม่วง
สีม่วง54ครับ
54
แล้วก็สีชมพู ขนาด 49
เอาก็เหมาะเลยเนี่ยเอาไป เฮ้ย
ต้องใช้ขนาดนี้อันนี้ต้องอันนี้ ครับสวัสดี
ครับวันนี้เป็นเกียรติทำน้าสายมาช่วยร่วมคณะกองยาวกับเราด้วย
ครับผม
Tawan Sunshine
ตอนนี้โหเครื่องมือพร้อมอ่ะเครื่องมือพร้อมเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ทีมงานครับนี่ โอ้โหตัวตึงเยาวราชเลยตัวตึงมัดดมอ่ะ
ถ่ายเลยจานโอ้โหกำลังพอดีเลย เดี๋ยวจะไปบอกเมียหน่อย
อันนี้มีหลายไซส์นะครับถ้าเกิดเป็นสีชมพู ผมก็อยู่หลังขบวนนะครับก็พยายามเดินแจก ถุงยางแต่ละซองแต่ละขนาดนะครับแต่ละไซส์ โอ้ยหล่น ถ้าเกิดเจอพี่ผู้ชายครับก็จะได้แจกไปเลย
ไม่ยาวแล้วไป ผมว่าผมจะไม่ใช้แล้วนะเนี่ย
เอาละครับ
ครับ
พี่ครับ ครับ มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ว่าผมหิวข้าว พี่ครับ
ครับ
ครับอันนี้
ต้องใส่ถุงนะครับ
ครับใส่ถุงครับ
ครับต้องใส่ถุงนะต้องใส่ถุงนะ รุ่นใหม่ต้องใส่ถุง
บางคน
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนต้องใส่ถุงกันไว้ก่อน
ขอแลกขนมได้ไหมครับ
ได้
พี่ครับ รณรงค์วันเอดส์โลกครับ ครับ ป้องกันใส่ถุงครับผม รณรงค์วันเอดส์โลกครับ
ที่คุณเคย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หาเสียงที่คุณเคยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
เกลือไปใส่น้ำเล่นครับผม
ถามว่า
นี่ได้ยัง
พี่วินเนี่ย อยากเลยทำเลยทำเลยทำเลย
อยากได้ครับผม เลือกตาม
ครับฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ
มีหลายสีหลายไซส์นะครับผม
ยังไม่หมดครับเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลย
คนนั้นไม่หลายคน
ได้ครับได้ครับ เพื่อไปใช้หลายที่ครับ เพื่อไปใช้หลายที่
ตัวตึงตัวตึง มาหาเสียง
ไม่มาหาเสียง
ประชาชนให้ความสนใจดีนะครับ
ให้ความสนใจที่จะรณรงค์หรือว่าสนใจที่ใช้ถุงยาง
สนใจที่จะช่วยกันป้องกันโรคเอดส์นะครับ
อาจจะลดน้อยลง
ก็ตระหนักคือตอนนี้เด็กเราหันมาดูเสพสิ่งเสพติดเช่นสื่อออนไลน์ที่มันแบบเกี่ยวกับเพศศึกษาครับมันเยอะ
อ่า
เว็บไหนพี่
อ่า
เว็บไหนครับ
เว็บครูก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเด็กๆคือเราจะได้สอนวิธีการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ครับผมโอเคครับ
<laughs> เออ ครับผมหัวหน้าโครงการครับผมพี่แหม่ม อยาก
รับไปกี่ถุง
บอกอะไรบ้างครับกับประชาชนเยาวชนบ้างว่าวันเอดส์โลกนี้ควรตระหนักอะไรยังไงบ้าง
อ๋อเราต้องตระหนักเพราะมันยังเป็นโรคที่ยังเป็นสิ่งที่ทำลายประเทศชาติอยู่ยังใช้งบประมาณในการรักษาเยอะ
อ่า ครับ
อาจจะมองว่ายังไม่รุนแรงไม่ร้ายแรงแต่เราก็ควรจะป้องกันอยู่ยังเป็นโรคที่เป็นปัญหาอยู่ในโลกนี้
ครับผม
ก็ป้องกันไว้ครับป้องกันไว้ห่างไกลโรค
อ่า ครับผม
ครับผม
แต่สำหรับ ครูอำนาจไม่ป้องกันนะ
ใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช้อะไรไม่ได้ใช้ได้
<laughs> ใช้ได้เอา
เขาเรียกว่าแสดงสดไปเลย
สดครับสด
หรือว่าไม่ใช้แล้ว
อยู่กับคุยรันครับวันนี้ รณรงค์วันเอดส์โลกเราอยากให้ประชาชนหรือเยาวชนตระหนักหรืออะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็ ให้ตระหนักถึงเรื่องของเชื้อ HIV ครับเพราะว่า
เชื้อ HIV
ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยครับ หลายอย่างครับเรามันพังหลายอย่างรวมทั้งชีวิตเราด้วย
โอ้ย
ยืดอกพกถุงครับ
เฮ้ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับกิจกรรมรณรงค์วันเอดส์โลกนะครับก็ได้แจกถุงยาง เดิน รณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็เยาวชนที่เขตหนองแขมนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย